เทคนิค เคล็ดลับวิชาชีวิตที่มหัศจรรย์เหนือมนุษย์นะคะ พี่คุณอยากบอกว่าคนเราเกิดมาทุกคนนะคะ จะมีการพบการจากเป็นเรื่องธรรมดานะคะ ไม่ว่าจะมีใครที่มาปรากฏขึ้นมีอยู่ในชีวิตของเรา ไม่ว่าจะเป็นเพื่อน เป็นคนรู้จักเป็นกัลยาณมิตร เป็นลูกค้า เป็นญาติสนิทมิตรสหาย เป็นใครก็ตามนะคะ ที่เข้ามาในชีวิตของเราต่างสร้างประสบการณ์การเรียนรู้ให้กับเรานะคะ เราอย่าได้ไปโกรธไปเกลียดใครนะคะ มนุษย์ทุกคนคือหนึ่งเดียวกันนะคะ เราเป็นหนึ่งเดียวกันนะคะ เราโกรธคนอื่นนะคะ มันทำร้ายเราก่อนก่อนที่จะไปทำร้ายคนอื่น เราเกลียดคนอื่น มันทำร้ายเราก่อนก่อนที่จะไปทำร้ายคนอื่นนะคะ ดังนั้นเทคนิคเคล็ดลับวิชาชีวิตนะคะ ไม่ต้องโกรธใครค่ะ ไม่ต้องเกลียดใครค่ะ เราแค่มองดูแล้วก็เรียนรู้แล้วก็ปล่อยวางนะคะ เพราะอะไรรู้ไหมคะ จงขอบคุณมนุษย์ทุกคนที่ปรากฏขึ้นมีอยู่ในโลกชีวิตของเรา เขาสร้างประสบการณ์อะไร จงเรียนรู้จากประสบการณ์นั้น ไม่ว่าจะเป็นการติดต่อประสานงาน การขายของ การขอความช่วยเหลือหรือการอะไรก็ตาม เราจงเรียน